ทีนี้เครื่องมือที่เราจะใช้ ในการ เลือกผลิตภัณฑ์เนาะเลือกตัว Product หรือว่าเลือกโมเดลที่จะเอามาทำ Kaizen Workshop เนี่ย เราจะมีวิธีการเลือกยังไงดี อย่างที่พี่บอลบอกไปก็คือเราจะเลือก Product ที่มันแบบ hot hot เนาะเลือก Product ที่มันแบบ High Impact โดยใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ นะคะกฎ แปดสิบ ยี่สิบ คืออะไร กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ก็หมายความว่า ปริมาณทั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะถูก ถูก contribute นะคะ มาจาก สินค้าหรือว่าตัว Product เนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ category ทั้งหมด อ่ะ อย่างให้ดูรูปนี้นะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยค่ะมี Product เป็น สิบ ชิ้นเลย แต่ว่าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ปริมาณของ Product ทั้งหมดเนี่ย มันมาจาก Product A กับ Product B เนี่ยค่ะ เท่านั้นเอง ส่วน Product อื่นๆเนี่ย มัน มันจำนวนจำนวน Product เนี่ยมันเยอะนะ ท้ายของ Product มันเยอะ แต่ว่าปริมาณที่ลูกค้าต้องการอ่ะ มัน contribute มา แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ลูกค้าสั่งซื้อทั้งหมด เรียกง่ายๆก็คือ Product A กับ Product B เนี่ย มันเป็นสินค้าขายดี เป็นสินค้าที่ลูกค้าต้องการ แล้วมัน ยอดขายเนี่ย มันคือเป็นยอดขาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ส่วนที่เหลือเนี่ย มัน มันอยู่ในร้านของเราแหละ มันอยู่ในร้านของเรา แต่ว่าถามว่ามันขายดีไหม มันไม่ได้ขายดี เวลาที่เราเลือก Product มาทำการปรับปรุงนะคะ เราก็จะเลือก Product ที่ขายดีนี่แหละ เลือกที่มันฮอตฮอตเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไร เพราะเราทำแล้วมันจะส่งผลต่อกำไรนะคะ ได้เยอะมาก อย่างภาพนี้นะคะ พอเราพอตออกมาเราก็จะเห็นว่าเราจะเลือก Product อะไรคะ A หรือ B นะ ในการเอามาทำ productivity improvement ทีนี้ มาดูรูปนี้กันค่ะ รูปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ มันมาปักอยู่ตรงที่ Product F ค่ะ อัตราส่วน ratio มันไม่ได้เป็น แปดสิบ ยี่สิบ ใช่ไหม มันเป็นเท่าไหร่ มันเป็น สี่สิบ หกสิบ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า High Product Mix นะคะ การที่มันเป็น High Product Mix แบบเนี้ยมันจะเลือกยากนิดนึง เนาะ มันก็จะเลือกยากนิดนึง คือมันทำแล้วมันอาจจะส่งผลกระทบแบบไม่ได้ชัดเจนมาก เท่ากับ Product ที่มัน ส่วนผสมมันเป็น แปดสิบ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะว่าแบบไหนที่จะส่งผลได้เยอะ แบบไหนที่จะส่งผลได้น้อยกว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไงอ่ะพอทำพอเราทำออกมาแล้วอ่ะเราก็จะเลือก Product ที่ volume สูงสุดอยู่ดีนะคะ เนื้อหานี้เป็นเพียงบางส่วนจากคอร์ส Super Productivity Kaizen เพิ่มผลผลิตให้เหนือชั้นด้วย Kaizen ค่ะ ซึ่งเทคนิคนี้ไม่ได้มาจากแค่ในทฤษฎีนะคะ แต่ว่าได้ถูกพิสูจน์มาแล้วค่ะ กับองค์กรชั้นนำทั่วโลก ถ้าอยากลดต้นทุน อยากเพิ่ม Output เพิ่ม Productivity โดยที่ไม่เพิ่มคน ต้องรู้เทคนิคนี้ค่ะ สนใจสมัครได้ที่ ไลน์ ตามที่อยู่ในลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ แล้วพบกันในคลาสได้เลยค่ะ